สวัสดีครับ ดนตรีในภาพเคลื่อนไหวในครั้งนี้มีชื่อว่า คำสามคำกับ notes สามตัว ในส่วนของภาพเป็นภาพถ่ายแป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ด โดยเริ่มเล่าเรื่องจาก อักษรสี่ตัวคือ ฟหกดหรือ เอ เอส ดี เอฟ เป็นอักษรสี่ตัวแรกที่เราจะต้องฝึกพิมพ์ก่อน หลังจากนั้นมาอักษรอื่นๆคำอื่นๆก็ตามมาเรื่อยๆลองติดตามดูว่าคำสามคำที่ต้องการนำเสนอคือคำว่าอะไร ในส่วนของดนตรีนี้เลือกใช้ notes สามตัวเป็นตัวแทนของคำสามคำคือเสียงนี้ ซ้ำไปเรื่อยๆใช้เสียงมีมีเรเนี่ยไปเรื่อยๆจนจบ ติดตามดูดูนะครับว่าคำสามคำกับ notes สามตัวเป็นอย่างไร แล้วพบกันในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ